ในช่วงปี 2000 ที่อินเทอร์เน็ตยังไม่เป็นที่นิยม ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ค่อยออกทำให้คนเล่นเกม Bloody Roar ในยุคนั้น มีเรื่องเข้าใจผิดกันเยอะ เริ่มตั้งแต่ 2 ตัวละครนี้ไม่ใช่ลองกับเฉินลองนะครับ แต่เป็นหลงกับเฉินหลง เรื่องต่อมาคือ หลงกับเฉินหลง ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่ฝาแฝดแต่เฉินหลงนั้นคือร่างโคลนนิ่งของหลงนั่นเอง ยูริโกะ ไม่ได้เป็นน้องสาวของหลงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แฟนด้วย แต่เธอเป็นลูกศิษย์ของหลงนะครับ เรื่องต่อมายูริโกะไม่ใช่แมวครับ แต่ร่างที่เธอแปลงนั้นเป็น half beast ครึ่งอสูร เธอคือสัตว์สมิงที่แปลงร่างได้ไม่สมบูรณ์ เพราะถ้าแปลงได้สมบูรณ์จะเป็นคิเมราในภาคแรกครับ ตัวละครนี้คือบาคุริว ไม่ใช่บัคคารู ซึ่งเป็นฉายาที่ได้รับสืบทอดจากบาคุริวในภาคแรก โดยพ่อหนุ่มคนนี้ชื่อของเขาคือเคนจิ เจนนี่ไม่ใช่แฟนกาโดแต่อย่างใด เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเฉยๆ เฉพาะภาคนี้นะครับ หลังจากนั้นไปคิดเอาเองในภาคต่อไป ชิน่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของกาโด เป็นแค่ลูกบุญธรรมของกาโดครับ ยูโกไม่ใช่แฟนของอลิสเพราะเป็นได้แค่เพื่อน